ท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราจะมาดูการวิเคราะห์ จำนวนสส ของพรรคดังๆกันนะครับว่าพรรคเหล่านั้นมีโอกาสจะได้จำนวนสสพรรคละกี่ที่นั่งซึ่งเป็นการคาดการณ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการนิดาโพลซึ่งท่านได้ให้สัมภาษณ์แนวหน้าออนไลน์ว่าพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งมีโอกาสจะได้จำนวนสสอยู่ระหว่าง140ถึง150คน ซึ่งเป็นการรวมปาร์ตี้ลิสต์แล้วนะครับส่วนพรรคอันดับ2ตามมาติดๆได้แก่ พรรคประชาชนมีโอกาสที่จะได้สสประมาณ120ถึง130คนอันดับ3ได้แก่พรรคเพื่อไทย มีโอกาสที่จะได้จำนวนสสประมาณ70ถึง80คนซึ่งท่านคาดการณ์ว่าน่าจะได้ต่ำร้อยอย่างแน่นอน ส่วนอันดับ4ได้แก่พรรคประชาธิปัตย์น่าจะได้จำนวนสสประมาณ40คน เพราะได้กระแสของหัวหน้าพรรคคนใหม่อย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาช่วยไว้ ทำให้ได้รับความนิยมมากในภาคใต้และพรรคที่5ได้แก่พรรคกล้าธรรมคาดว่าน่าจะได้จำนวนสสประมาณ40คน สูสีกับพรรคประชาธิปัตย์และนอกจากนั้นก็จะเป็นพรรคเล็กๆแบ่งๆกันไปรวมๆแล้วประมาณ60คน จะเป็นไปตามคาดหรือไม่รอติดตามในวันที่8กุมภาพันธ์ 2569 ที่จะถึงนี่นะครับ